เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่พิสมัยกับบุญทอง เจ๊พิสมัยกับน้องบุญทอง บุญทองโตแล้ว โตเท่าเจ๊ใหญ่แล้ว <laughs> เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เดินไป กับบุญชีดบุญชัย บุญนำโชค บุญนำโชค โชคทวีคูณ โชคทวีคูณ บุญ คุณทอง ศรีสุดา ศรีสุดา ศรีนวล ทองเล็ก <laughs> ทองเล็ก ทองเล็ก น้องเงิน น้องเงิน บุญส่ง บุญส่ง สามสีนวลขาว สามสีนวลขาว ทรัพย์ทวี โชคทวีทรัพย์ <laughs> โชคทวีทรัพย์ บุญหลาย แม่กับลูก แม่กับลูก บุญหลาย โชคทวีทรัพย์ จินตลา <laughs> จินตลา มีเหมียวอยู่ดีสบายใจเด็กๆวัดโป่งชัย นั่งพักผ่อนหย่อนใจสุขสันต์หรรษาเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาเล่นกันหยอกล้อเล่นกันสนุกกันจัง ขวัญใจเหรอขวัญใจ ขวัญใจ มนชัย มนชัย <laughs> น้องมนชัย พี่บุญชัย พี่มนชัย มนชัย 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 มนชัยครับ มนชัย มนชัยใช้รูปหล่อเหรอมนชัยรูปหล่อขี้อ้อนเหรอ ชัยขี้อ้อน ชัยขี้อ้อนชัยขี้อ้อน มนเกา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  ชัยขี้อ้อนเกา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  ครับหลวงปู่ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องน้องเหมียวให้กับ คนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ